ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุขสมดุล รายการความรู้ที่จะนำมาเล่า มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับสุขภาพให้กับทุกคน วันนี้นะครับมีเรื่องอะไรเราไปฟังคุณ AI กันเลย
เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมประเทศที่แดดเปรี้ยงๆอย่างเมืองไทย กลับมีเรื่องน่าแปลกใจเกี่ยวกับวิตามินดีซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกความเชื่อมโยงที่คาดไม่ถึง ระหว่างแสงแดด อารมณ์ และวิตามินดีของคนไทยกันครับ คำถามก็คือในประเทศที่แดดออกแทบจะ 365 วันต่อปีเนี่ยนะฮะคนไทยเราจะขาดวิตามินดีกันได้จริง ๆ เหรอ ฟังดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่า ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่แหละ คือความจริง เกือบครึ่งหนึ่งของคนไทยเลยนะครับ ประมาณ 50%มีวิตามินดีต่ำกว่าที่ควรจะเป็น โอ้โห มันน่าตกใจมากเลยนะสำหรับประเทศที่ได้ชื่อว่าเมืองร้อน เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย ทำไมทั้งที่แดดจ้าซะขนาดนี้ คนไทยถึงยังขาดวิตามินดีกันได้ล่ะ คือสาเหตุหลักๆเนี่ยมันมาจากไลฟ์สไตล์ของพวกเราในยุคนี้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะ คนทำงานออฟฟิศส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในตึกทั้งวันใช่ไหมครับ กว่าจะเลิกงานพระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้ว แล้วไหนจะครีมกันแดดอีกที่เราโบกันทุกวันเพราะกลัวผิวเสียเนี่ย ตรงนี้ก็บล็อกการสร้างวิตามินดีไปเต็มๆเลย ยังไม่พอนะครับ มลภาวะอย่างฝุ่น ควันต่างๆ เนี่ย ก็เหมือนม่านบังแดดชั้นดีเลย แล้วก็อีกเรื่องคือ คนที่มีสีผิวเข้มกว่าเนี่ย ร่างกายจะผลิตวิตามินดีได้ช้ากว่าคนผิวขาว นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูกันต่อในประเด็นที่ 2 ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลย นั่นก็คือ วิตามินดีมันไปเกี่ยวอะไรกับอารมณ์ของเราได้ล่ะ ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เราต้องมารู้จักกับพระเอกของเราก่อน นั่นก็คือเจ้าเซโรโทนินครับ หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้ในฐานะสารแห่งความสุขเนาะ ใช่เลยครับ มันคือสารสื่อประสาทในสมองที่คอยคุมเรื่องอารมณ์ ความ happy ความรู้สึกดีๆของเราโดยตรงเลย แล้วมันเชื่อมกันยังไงน่ะล่ะครับ ง่ายมากๆเลย คือพอร่างกายเรามีวิตามินดีไม่พอเนี่ย มันจะส่งผลให้สมองผลิตเซโรโทนินได้น้อยลงไปด้วย ทีนี้พอสารแห่งความสุขมัน drop ลง มันก็เลยไปเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้นั่นเองครับ เป็น step แบบนี้เลย มันไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎีนะครับ ดูข้อมูลจากงานวิจัยชิ้นนี้สิครับ เข้าไปศึกษาในกลุ่มผู้สูงอายุ แล้วก็พบว่ากลุ่มคนที่มีภาวะซึมเศร้าเนี่ยมีระดับวิตามินดีในเลือดต่ำกว่ากลุ่มคนปกติถึง 14%เลยนะ เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราลองมองภาพให้มันใหญ่ขึ้นแบบระดับโลกเลยนะ เราก็จะเห็น pattern เดียวกันเลยครับ คือประเทศที่แดดน้อยๆ อย่างโซนยุโรป อเมริกาเนี่ย ก็จะมีรายงานอัตราคนเป็นซึมเศร้าสูงกว่า ในขณะที่ประเทศแถบเส้นศูนย์สูตรที่แดดเปรี้ยงๆ อัตราก็จะต่ำกว่า มันก็พอจะบอกได้ไกลๆนะครับว่าแสงแดดเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญมากๆ กับสุขภาพจิตของเราเลย โอเค นอกจากเรื่องอารมณ์แล้วเนี่ยยังมีสัญญาณเตือนอื่นๆ จากร่างกายอีกไหม มีแน่นอนครับ เรามาดูกันต่อเลย คือหลายอาการเนี่ยเราอาจจะไม่เคยนึกเลยนะว่ามันเกี่ยวกับวิตามินดี อย่างเช่น รู้สึกเหนื่อยๆล้าๆตลอดเวลาทั้งที่ก็นอนเยอะแล้วนะ หรือว่าปวดเมื่อยตามกระดูกตามกล้ามเนื้อแบบไม่มีสาเหตุ เป็นหวัดบ่อย ป่วยง่าย ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี หรือแม้แต่ผมร่วงเนี่ย อาการพวกนี้ทั้งหมดแหละครับ อาจจะเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังฟ้องว่าฉันขาดวิตามินดีนะ แล้วคำถามต่อมาก็คือ ใครกันล่ะที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ใครคือกลุ่มเสี่ยง มาดูกันครับ กลุ่มที่ต้องใส่ใจเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ ก็จะมีพนักงานออฟฟิศอันนี้ชัดเจนเลย ผู้สูงอายุเพราะร่างกายจะสร้างวิตามินดีได้น้อยลงตามวัย คนที่มีน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์ คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือให้นมลูก คนที่มีสีผิวเข้มอย่างที่เราคุยกันไป แล้วก็กลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับไตหรือตับครับ กลุ่มนี้ต้องระวังเลย เอาละครับ เราพูดถึงปัญหามาเยอะแล้ว มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดกันดีกว่า แล้วเราจะทำยังไงได้บ้าง มีวิธีง่าย ๆ ที่เราจะเพิ่มวิตามินดีให้ร่างกายได้ครับ จำง่ายๆเลยครับ มี3เสาหลักด้วยกันคือ 1. รับแสงแดดให้เป็น 2. กินอาหารให้ถูก และ 3. ถ้าจำเป็นก็ต้องพิจารณาเรื่องอาหารเสริม มาลองรายละเอียดกันหน่อย เรื่องแสงแดดเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องไปตากแดดเปรี้ยงๆตอนเที่ยงนะครับ เอาแค่แดดอ่อนๆ ตอนเช้าๆ สัก 6-8 โมง หรือตอนเย็นๆ 4-6 โมงก็พอ ครั้งละสัก 15-30 นาที สัปดาห์ละ 2-4 ครั้งก็โอเคแล้ว ส่วนเรื่องอาหารก็เน้นพวกปลาที่มีไขมันดีๆ อย่างแซลมอน ทูน่า ไข่แดง เห็ด หรือนมที่เขาเติมวิตามินดีเข้าไป และถ้าจะกินอาหารเสริมจริง ๆ ก็ให้เลือกเป็นวิตามิน D3 นะครับ เพราะมันจะดูดซึมได้ดีที่สุด ย้ำอีกทีนะครับว่าเวลาพูดถึงวิตามินดีเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงแต่เรื่องกระดูกใช่ไหมครับ แต่อยากให้จำไว้เลยว่าผลของมันที่มีต่อสมองและอารมณ์ของเราเนี่ยสำคัญไม่แพ้กันเลยจริง แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าที่เรามีอยู่มันพอแล้วหรือยังคำตอบที่ชัวร์ที่สุดเลยก็คือ ต้องไปตรวจเลือดครับ นี่เป็นวิธีเดียวเลยที่จะบอกเราได้แบบเป๊ะๆ อันนี้เป็นเกณฑ์คร่าวๆให้ดูนะครับ เวลาได้ผลเลือดมาจะได้เข้าใจ ถ้าตัวเลขน้อยกว่า 20 เนี่ย คือขาดเลยนะครับ ถ้าอยู่ระหว่าง 20 ถึง 30 ก็ยังถือว่าพร่องอยู่ ระดับที่โอเค สบายใจได้คือต้องมากกว่า 30 ขึ้นไปครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามมาให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า การใช้ชีวิตในยุคใหม่ของเรา ที่วันๆอยู่แต่ในห้องในออฟฟิศเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรากำลังออกแบบความสุขออกไปจากระบบชีวภาพของร่างกายเรา โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยหรือเปล่าครับ
ขอบคุณมากครับคุณ AI ถ้าหากคุณไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและอยากกลับมาสู่จุดที่สมดุล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับพวกเราที่สุขสมดุล